ค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะว่างๆนิดนึงนะคะ ก็เลยจะมานั่งตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของปลอมหรือว่าเรื่องการใช้เซรั่มณัชชานะคะ อันนี้ใครมีปัญหาอะไรก็คือคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ ส่วนใหญ่อะพี่ก็จะมานั่งไล่อ่านทีหลังนะคะ อาจจะตอบช้าบ้าง หรือบางทีมันข้ามเดือนไปบ้างก็ต้องให้อภัยกันนะ เพราะว่าบางคอมเมนต์เนี่ยคือมันไม่เห็นจริงๆ เพราะมันไม่ได้แจ้งเตือนมาให้เราทราบนะคะ แต่ถ้าแบบมาดูย้อนแล้วเจอเนี่ยก็จะตอบให้เกือบจะทุกเคสเลยนะ วันนี้นะคะมีคอมเมนต์มาบอกว่า ปกติเนี่ยใช้มาตลอดจะ1ปีแล้วนะคะ ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย คือเขาแสบหน้าแล้วก็ตอนนี้น่าจะใช้ของปลอมแน่เลย ใช้แล้วหน้าแสบหมด แดง นี่ขนาดเพิ่งใช้ 8-9 วันนะคะ ไม่น่าเปลี่ยนแม่ค้าที่จะซื้อเลย โดนของปลอมหน้าแสบ พังสิวขึ้นบวมเสียใจมากตอนนี้ก็ต้องบอกว่าก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลไปนะ เพราะว่า ลองสอบถามกับแม่ค้าที่เราไปซื้อเขาดูก่อนนะคะว่าเขาเนี่ยจะให้คำแนะนำเรายังไง แล้วที่สำคัญนะคะ คุณลองสอบถามต้นตอของการรับสินค้าของเขานะคะ หนึ่งลองขอดูบัตรตัวแทนเขาก่อนว่าเขามีไหม แล้วเส้นทางการรับสินค้าเนี่ยเขารับจากแม่ทีมคนไหนนะคะ เพราะว่าถ้าแม่ทีมที่เป็น partner เนี่ยเขาก็จะรับจากบริษัทโดยตรงนะคะ ตรงเนี้ยบริษัทก็จะช่วยที่แบบตรวจสอบให้ได้ว่า เอ้ย ใช่ตัวแทนของบริษัทหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีพฤติกรรมที่แบบ เอ้ย ไม่น่าไว้วางใจหรือเปล่า มีของปลอมมา เขาเรียกว่าอะไร ของปลอมมาปะปนในร้านหรือเปล่านะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันต้องระวัง แล้วอย่างหลายๆเคสที่แบบ เหมือนเคยใช้แล้วแล้วมาปรึกษาเรานะ เราก็จะแนะนำว่าโดยปกติคือถ้าคุณเชื่อใจกับร้านที่คุณซื้ออยู่แล้วอ่ะ คุณก็อย่าพยายามเปลี่ยนร้านนึกออกไหมคะ เพราะว่าคือพอเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันก็จะเจอในลักษณะแบบนี้แหละ แล้วอย่างบางคนบางทีแบบซื้อกันอยู่ดีๆก็ใช้ดีอยู่ตลอดนะ แต่เราก็เข้าใจแหละว่าบางทีด้วยสภาพเศรษฐกิจอะไรแบบเนี้ย ไอ้ราคาที่มันยั่วๆหรือว่าคอมเมนต์ที่แบบ มันล่อตาล่อใจเราอะคือมันทำให้เรารู้สึกเชื่อว่าเฮ้ยสมมุติอะเราไปเจอราคา 99 บาท แล้วคนก็เมนว่าแบบใช้ดีมาก ส่งจริงของแท้อะไรแบบเนี้ย เราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูน่าเชื่อถือ เราก็จะหลง ไปเป็นเหยื่อของเขาแล้วนะคะ แล้วนี้เวลาที่เรามีปัญหาขึ้นมาจริงๆเนี่ย เพราะอีเห็นมาหลายเคสแล้วไง พอมีปัญหาจริงๆปุ๊บแม่ค้าเขาไม่ตอบ เขาไม่ได้ดูแล เขาไม่ได้มานั่งให้ข้อมูลเหมือนเวลาที่อีบอกกับลูกค้าตัวเองนะคะ ถ้าลูกค้าของที่ร้านหยีอะทุกคนจะรู้ดีว่าถ้าทุกครั้งที่คุณมีปัญหาหรือสงสัยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทุกคนจะติดต่อเราได้ตลอด แล้วเราจะถาม เราจะพูดคุยกับลูกค้าเราอยู่ตลอด แล้วเราจะมีเขาเรียกอะไร ให้คำแนะนำคุณอยู่ตลอดว่า ช่วงนี้ควรทำอะไร เพราะเราจะคุยหมดนะคะ เพราะว่าบางเคสเนี่ยที่มันแบบ เกิดอาการต่างๆ หรือบางคนบอกว่าเฮ้ยใช้แล้วทำไมหน้าดำพอถามไปถามไปคือบางทีมันเป็นเรื่องแบบ ง่ายๆมากคือลูกค้าไม่ทาครีมกันแดดเลยใช้แต่เซรั่มอันเนี้ย คือใช้ไปเรื่อยๆอะค่ะมันก็ไม่ได้ช่วยแบบเขาเรียกอะไร ทำให้หน้าขาวขึ้นเพราะว่าเราไม่ทาครีมกันแดดป้องกันเพราะฉะนั้น เซรั่มเนี่ยคุณสมบัติของเขาอะมันไม่ได้ป้องกันแดดไงใช่ไหมแต่มันช่วยฟื้นฟูผิวบำรุงผิวที่แบบกลั้นกล้านรูขุมขนบานๆเนี่ยให้มันแบบกระชับขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลหลายๆอย่างและเวลาที่ลูกค้าเรามีปัญหานะเราถามเยอะนะว่าพฤติกรรมช่วงนี้เขาเป็นยังไงอาหารการกินเป็นยังไงก่อนหน้าที่จะมาใช้ครีมเราเนี่ยใช้ครีมแบบไหนขอดูเลยนะเพราะเราจะได้แบบ เฮ้ยเหมือนช่วยเขาแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้นไงไม่ใช่แบบว่าสักแต่ว่าขายขายขายแล้วก็จบไปนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือก็ต้องระวังนะสำหรับคุณคนเนี้ย คุณณัฐฐาธิดาเนี่ยนะคะลองกลับไปสอบถามจากร้านที่ซื้อมาดูแล้วก็ลองดูว่าเขาให้คำแนะนำแบบไหนคือเราฟังแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันสบายใจขึ้นหรือเปล่านะคะเพราะ1ถ้าเกิดเราไม่สบายใจขึ้นนะคุณก็กลับไปซื้อร้านเดิม2หาร้านเดิมไม่เจอก็คือมาซื้อกับหยีได้เลยนะคะนั่นแหละสำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ